คมก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับเป็นมีดใช้งานหนักนะครับ ความคมอาจจะไม่ได้เปิดมาคมกริบนะครับแต่ใช้งานได้แน่นอนครับนะครับมีดปารังขนาด 12 นิ้วและขนาด 15 นิ้วนะครับเมื่อวางเปรียบเทียบกันแล้วนะครับอันด้านล่างนี้เป็นขนาด 12 นิ้วนะครับก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ให้ความรู้สึกและน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับ ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับครับที่อยู่ข้างหน้าท่านวันนี้ครับคือมีดปารังอรัญญิกขนาด 15 นิ้วนะครับวันนี้เป็นขนาด 15 นิ้วรุ่นใหม่เลยครับจากที่ผมเคยรีวิวขนาด 12 นิ้วไปแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูหน้าตากันเลยนะครับ ในส่วนของมีดปารังขนาด 15 นิ้วนะครับนี่นะครับเมื่อแกะฝักออกมาดูแล้วนะครับก็ให้ความรู้สึกนะครับเหมือนปารังขนาด 12 นิ้วเลยนะครับมิติหรืออะไรต่างๆนี่เหมือนกันเลยนะครับต่างกันเพียงแค่ขนาดใบมีดนะครับตัวนี้ใบมีดขนาด 15 นิ้วนะครับท่านใดครับที่เคยสอบถามว่ามีขนาดยาวกว่านี้ไหมวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับมีสินค้ามาแล้วนะครับวัสดุต่างๆนี่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนครับนี่ครับ ตีตาอรัญญิกแท้นะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็กแหนบแท้นะครับเหล็กแหนบแท้ๆนะครับความยาวใบมีดครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายใบมีดจนถึงสุดนี้นะครับความยาวใบมีด 15 นิ้วนะครับสันมีดหนา 4.5 มิลนะครับผมด้ามไม้เป็นด้ามประดู่แดงนะครับเป็นด้ามประกบนะครับใบมีดเป็นฟูลแทงนะครับส่วนใบมีดกับด้ามนี้เป็นส่วนเดียวกันครับยาวตลอดเล่มตั้งแต่ใบจนถึงด้ามเลยนะครับที่ด้ามครับเป็นด้ามประกบนะครับมีการยึดหมุดมาให้3จุดครับหมุดนี่เป็นส่วนหนึ่งของใบมีดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหรือด้ามแตกเลยนะครับนี่ครับ ที่ด้ามก็จะมีการร้อย เชือกแดงมาให้นะท่านสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกคล้องมือหรืออะไรต่างๆได้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างปารัง 15 นิ้วกับ 12 นิ้วบ้างนะครับว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่นะครับมีดปารังขนาด 12 นิ้วและขนาด 15 นิ้วนะครับเมื่อวางเปรียบเทียบกันแล้วนะครับอันด้านล่างนี้เป็นขนาด 12 นิ้วนะครับก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ให้ความรู้สึกและน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบมีดนะครับยาวๆนะครับระยะเหือฟันนี่กำลังดีเอาไว้ถางหญ้าตัดต้นไม้ถางป่าติดตัวเป็นมีดใหญ่เล่มนี้ตอบโจทย์เหมาะเลยนะครับผม ให้ท่านดูนะครับการเปรียบเทียบว่ามิติอะไรต่างๆนี่เหมือนกันเลยนะครับต่างกันเพียงแค่ขนาดใบมีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝักของตัวมีดกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝักตัวมีดนะครับเป็นฝักหนังเทียมนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับใช้สำหรับการพกสามารถเก็บใบมีดได้เลยนะครับนี่ครับ เป็นฝักหนังเทียมนะมีการย้ำหมุดและเดินตะเข็บมาอย่างสวยงามเลยนะครับนี่ครับด้านท้ายนะครับมีการเจาะรูมาครับสามารถร้อยเข็มขัดได้นะครับเข็มขัดเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็สามารถร้อยได้นะครับมีเป๊กกระดุมนะครับรัดกันมีดเลื่อนหลุดมาให้1จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใส่ซองมีดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับใส่ซองมีดแล้วก็สวยงามกระชับแบบนี้เลยนะครับฝักนี่กันคมได้ดีนะครับท่านใดไว้ติดตัวเข้าป่าติดรถอะไรได้หมดเลยนะครับนี่ครับมีดนี้ฝักก็สวยงามมีดก็สวยครับเดี๋ยวเรามาชมความคมของมีดตัวนี้กันบ้างครับเดี๋ยวไปชมการทดสอบกันเลยครับเรามาทดสอบความคมนะครับสำหรับมีดปารังขนาด 15 นิ้วดูนะครับว่าจะตัดกระดาษตัดเฉือนเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับเริ่มกันเลยนะครับ คมก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับเป็นมีดใช้งานหนักนะครับ ความคมอาจจะไม่ได้เปิดมาคมกริบนะครับแต่ใช้งานได้แน่นอนครับท่านใดนะครับที่ไม่พอใจคมนะครับสามารถไปใช้หินกากเพชรรับเพิ่มได้นะครับแต่มีดเดินป่าผมแนะนำว่าคมประมาณนี้กำลังดีนะครับ นี่นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คมสวยงามเลยนะครับเหมาะแก่การเป็นมีดเดินป่าเลยนะครับเท่านี้นะครับผมเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปสำหรับมีดปารังขนาด15นิ้วรุ่นนี้ดูกันเลยนะครับโอเคครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดปารังขนาด15นิ้วรุ่นนี้นะครับมีดรุ่นนี้เหมาะกับใครนะเหมาะกับทุกท่านนะครับที่ใช้เข้าสวนเข้าไร่เข้าป่าหรือติดบ้านติดรถไว้เป็นมีดป้องกันตัวใช้งานต่างๆนะครับเหมาะแก่การเข้าป่าถางหญ้าตัดต้นไม้ใหญ่ๆโดยเฉพาะเลยครับด้วยคมมีดที่เพียงพอการใช้งานและตัวมีดที่ค่อนข้างยาวนะทำให้ระยะการฟันนี่ทำได้กว้างและไกลนะครับท่านใดสนใจก็สามารถจัดได้เลยครับท่านใดที่กำลังรอขนาดปารังขนาด15นิ้วหรือยาวกว่าเดิมนะครับตอนนี้มีของมาแล้วนะครับสามารถจัดได้เลยนะครับสนนราคาเล่มนี้ครับเพียง420 บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ shop นะครับและเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับรายละเอียดการติดต่อช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับอย่าคิดนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสินค้าจะหมดจะขาดตลาดต้องรอนานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาและกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ